เีเคยครวันนี e ้เราจะพาทุกคนมาทำอยากเล็กมือน่าปกิบิตานี่เลยเียบขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นหมูหยอกกันเลยนะคะทุกคนขั้นตอนนี้ เราก็จะใช้มือเหมือนเดิมนะรทุกคนเพราะว่าเราเคยใช้อย่างอื่นแล้วเราทำไม่ได้ใช้มือจับมีดหั่นแล้วก็ทุกคนขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนมากเพราะจะเกิดว่าเราพลาดขึ้นมาเราจะมีแพ้ทันทีนะครับ ซ้ายมือเหมือนเดิมพราะว่าเขากินเองเหมือนเดิมนะคัทุกคนเล็บมือนางเราก็จะหั่นครึ่งหน้าทุกคนเพราะว่าเรากินเองใหญ่ๆไว้ก่อน ทุคนเรามีกุ้งแช่แข็งอยเรว่าอ่ะนเนี่ยก็กักตุนกักุนเนี่ยกินนั่นแหละแแข็งแล้วก็ปลาหมดแล้วก็เราก่เอาัของแดงกน่มมีของขา่

แขเราละลายได้เท่าไหร่เราก็จะเอาเท่านั้นนะคุณเพราะว่า มันจะโดนมันจะไม่ได้กินนะครับุ้เราก็จะขออธิี่ใบาภาษาอีสานไปด้วยโดนแปลว่านานนะครับุ้โดนโดนเติบนานมากโดนคักโดนขักโดนแหนนานมากๆเลยไม่ใช่นะ เพราะว่า fc ของช่อง f ay ส่วนมากจะเป็นคนภาคกลางสำหรับคนภาคอีสานก็จะฟังรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับทุกคนสำหรับคนภาคกลางก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็จะเข้าใจเป็นบางคำเหมือนกันนะครับภาคกลางบางคำเราก็พูดไม่ค่อยถือส่วนมาก f c ของเราจะนารักทุกท่านนะเพราะว่า F4 ของเราจะพยายามฟังเราพูดแล้วก็พยายามเข้าใจเอย่าง ้เวลาในการปรุงนานพอสมควร ใช้กุ้งแค่นี้พอปาหมึกเราก็นิดหน่อยนะคะรับทุกคนไม่ใช้เยอะเราจะใช้อนละเล็กอันละน้อย<ม>เดี<ม>๋ยวพูดได้ไงว่าอันละนิดอันละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยสันโดษ<ม>อื้อ เราไทยไม่ค่อยถกเราก็จะพูดผิดพูดถึงไปนะครับซีทุกคนก็ฟังไปเอาที่พอใจแล้วกันนะครับทา ขัน,นตอเรอนนี้ก็คือพริกใส่ตามอายุตอนนี้เราก็อายุประมาณ35มบวกสม คุยเยอะหน่อยนะทุกคนอย่าเข้ากล้องพ่อเผ็ดเราคอนโซลมาตำาำอะไรนะอะไรไม่รู้นะคะล้วก็น้ำยำเลยหรอกเออน้ำยำนะคะาเพราะข้าไม่เปิดบอกเปิดแล้วค่ะหนูเปิดเอง แล้วก็ใส่กระเทียมด้วยเดีเพิ่งเลิกลงมาหน่อยเดีย์เพ่งทานอย่ะเดียวเดี๋ยวเราแค่จะมันจะเห็นแล้วเราก็จะใส่น้ำตาไลไปเรื่แบบนนรอยนะคะมันก็จะแบบแบบนี้หรอใช่อ๋อแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมนะวันนี้เรามีแม่ขวดตัวเล็ลกนะครับทุกคนมาตัวใหญ่แล้วค่ะสีเลิศใหญ่กันใหญ่กันน้ำตาลนะครับทุกคนแล้วก็จะถอดค<อ>ู่เยอะมากนังเสี่บ ยม,มืองทำให้มันแม่โค้งแข็งหมดแล้วค่ะแล้วเราก็จะใส่ล่าผักสีนะค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่เรารวบไปแล้วชอบมากตามเสร็จแล้วก็จะปูลาลาลลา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 ีาลตลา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 ลอลาลาลาลนลาลาาลาลล ทำการปรุงแั้เก็เ่อยก็จะถือกล้องมาทางนี้นะครับออมาวันที่ฝนน้ำพันสกิดกันบางไม่น้ำปลาเราใายน้ำปลาจากปลาไส้ตันอันนี้ติดฮานนติทะมันก็จะใส่ไปพอ ประมาณไม่ก็ทุกคนครึ่งขวดค่ะแล้วเราก็จะมีมะนาวนี่คือมะนาวใส่มะนาวทั้งหมดโอ้สีหน่อยไม่ใล่ไร มันอับเตะเราซ้ายมันือเราซ้ายเมือเพราะว่าเราทำให้เด็กๆเรากินเองยำนะครับทุกคนยำยำมีตำผมตำพริกตำน้ำยำจ้ะอ๋อนั่นแล้ว ว่าระเบิดมะนาวไปน้ำตาลเราก็แตกไปนะทุกคนโคกตกเรียบร้อยแล้วโุกระเบิดเลยวันโุกตกเตะอย่างกับถือคำห้าของกริงอยู่ด้ยเนี่ยเสร็จแล้วทุกคนเราก็จะใส่น้ำตาลอีกใส่น้ำตาลอีกครึ่งโลงเพราะว่ามันจะไม่หวานแฮ่แฮ่แฮ่ใส่ถือป่ล่ะใส่แต่ดใส่เกี๊ยววะใส่ถึ้นหดเลย ผงซุรุตผงมัอาของเราเราใส่แค่เพียงเล็กน้อยก็อเอีเดตะกี้เด็ดบัวลอยก็อยอยเอางมาเต็มจังเลยอะอรผงซุรุตใส่ใส่แค่น้ำตาลน,นอ้อยกว่าผงซุรุตเราจะใส่เพียงเล็กน้อยนะรครับทุกคนยกมือทุกคนเราจะใส่เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นใส่เพียงเล็กน้อยนะครับทุกคนโอ,โอ้เล็กน้อยเท่านั้นผักสีไปด้วยนะครับทุกคนเป็นสูตรของเราเอง เอื่นเขไม่ใส่เราใส่นะแดงลงไปเพราะว่าเราไม่มีหอมขาวแกงกัเราก็จะใส่ผักขึ้นชาติตามด้วยผักสีผักซีย็นที่เรามีไม่ใช่หอมแดงมันคือหอมม่วงไ,ไ,ไม่ทันสมัยเลยไม่ตุยเราก็จะทำการหอก น้ำยำลงไปนะครับทุกคนดูน้ำยำของเราด้วยอย่านะคะอย่านะคะเราใส่หมดเลยตออไม่ชิมล้านนี้เปรยอยู่แล้วโซเิียมคนคนเลยหมุนมึงรวดมึงสีหลวบกินได้ก็กินเนอะ ตนดีดดเทียมเ,เสร็จเรียบร้อยยำรวมยำรวมรวมยำเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะขอจากไปกับคลิปทำยำรวมของเรา ขอบคุณ F4T ติดตามขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราตลอดมาเลยนะทุกคนอร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูนยไม่ได้เพราะจำสูนรไม่เคยได้นะครับทุกคนยั่วจ้ากุ้งจ้า ปลาหมึกจ้าเสร็จแล้วจ้า